มันใจ หกตันอันนี้ แน่นเลยไง ถวายธรรมกายล้าน
ถวายธรรมกาย
เออ รู้จักแล้ว
<laughs> เขาก็มีจิตศรัทธา ใครศรัทธาวัดไหนก็ไปวัดนั่น ความศรัทธาคนไปห้ามไม่ได้ครับ แน่
ให้มากไป ให้มากไป
มันจะกลายเป็นเรื่องเงินเงินทองทองไหม <laughs> ศรัทธามากก็ให้มาก เหมือนเขาว่านะ อีกคนมีเงินล้าน เขาว่าแต่อีกคนมีเงินแค่ 1,000 เดียว เขาถวายให้วัดไป 100,000 ไอ้คนมีล้านน่ะถวายให้วัดไปแสนก็ยังเหลืออีก 900,000 แต่คนที่มีพันน่ะถวายไปตั้ง 900 เหลือตังค์ติดตัวแค่ 100 เดียวเขาว่า โดนเหยียดหยามนะเขาว่าทำไมทำบุญน้อยก็นะตั้งแค่ 900 เองเขาว่าไง บอกแหม 900 นี่ก็เกือบหมดตัวแล้วนะ ไอ้นั่นถวายแค่แสนเดียวแต่ว่า ยังเหลือติดตัวตั้ง 900,000 บอกว่าคนจะไปวัดกันเรื่องการทำบุญไม่ได้มันต้องดูที่ฐานะความพอประมาณ ทะเลาะกันจนโอ้เรื่องเงินเรื่องทอง มาเปรียบกับวัดกับวา
ยังรวยดิ
ฮะ
ยังรวยดิ
ร่ำรวยเหรอ จะทำเยอะจะเรารวยไงหลวงพ่อ อย่างที่ตาคนนั้นเขาว่าไงเขาว่าเนี่ย ซื้อวัตถุมงคลนี่ผมไปปั๊บจะเป็นมหาเศรษฐีเขาว่า แหมจะเป็นยังไงแค่จะเอาวัตถุมงคลมึงมาบูชากูต้องเสียตังค์ให้มึงแล้วว่างั้น ถ้าของมันดีจริงก็ให้ฟรีไหมแหมไปเอาเสียตังค์ เลยเขาว่าของทุกอย่างเป็นที่พึ่งทางใจ ใช่ไม่ได้อะไรหรอก ไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเฉยๆ
กินดิ
ครับ
กิน
กินแล้วครับ
เนี่ย
กินไปแล้วครับ
กินนะ
มีครับ
อ๋อ
ครับ ก็เก็บไว้เงี้ยหลวงพ่อ เก็บไว้เงี้ย ไว้ได้อีกตั้งมื้อสองมื้อ
มีอย่างนี้ได้ไหม
ฮะ
แล้วเอาลงไปหาที่ได้ไหม นะ
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
หวายจันทร์ ลูกชายแท้ อะไรแท้ อะไรเนี่ย
ใส่อะไรครับ
ใช่ แล้วออกไปเดี๋ยวข้างล่าง เดี๋ยวหาใครที
อ๋อ ไว้บ้านสันตะไนเหรอ
มีไว้จันทร์
สันตะไนใช่ไหม ครับ เดี๋ยวผมล้างให้
อันนี้
อันนี้เดี๋ยววะ เรื่องนี้ที่วัด
ฮะ
อันนี้ที่วัดไหม ของเขาแค่ชุดนี้ชุดเดียวไหม ของเขาแค่จานแค่ถ้วยไหม ครับ
อันนี้ นี่ฉันทีเนี่ย ใส่คืนแล้ว เดี๋ยวกินเลยเนี่ย
อ๋อ ใส่ตู้เย็นเมื่อคืนแล้ว
เนี่ย คนจนๆ นี่นะ
ครับ